โดนัทยังมีรูแล้วเมื่อไหร่ยูจะมีใจหันนะสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม สอง สาม สี่บารมีบอนมีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันนะครับพี่ๆตามความเรียกร้องที่ทักกันมาหาว่าเมื่อไหร่จะมีบอนคลิปหนึ่งร้อยห้าสิบทุกต้นทั้งคลิปนะพี่จัดให้แล้วมา คลิปนี้เลยครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบทุกต้นทั้งคลิปนะพี่ต้นไหนก็ได้ที่ผมขึ้นในคลิปนี้หนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่ค่าส่งห้าสิบบาทหนึ่งต้นสองต้นเนาะแต่ถ้าสามต้นจัดส่งให้ฟรีนะครับสามต้นจัดส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผม เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมอ่าเริ่มไปที่ชายชนไซส์ห้าครับพี่ห้านิ้วห้านิ้วป้ายแดงแป๊ด หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่แดงสวยแสบตาแน่นอนผมบอกเลยนี่หลอดใหม่พี่ดู แดงออกมาเลยโผล่หน้าอูแวะอูแวะออกมาก็แดงออกมาแล้วนะครับพี่หลอดใหม่เนาะชายชนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดไปครับพี่ มหาเศรษฐีครับกระถางห้านิ้วนี่ฟอร์มสวยๆด่างสวยๆเลยนี่ฮับเคิงฮับเคิงนี่ใบนี้ใบใหม่ล่าสุดครับพี่หลอดใหม่ก็มาแล้วด่างสวยโตไวครับพี่นี่ด่างประมาณนี้เลี้ยงนอกตู้ได้นะครับไม่ตายนะครับพี่ด่างประมาณนี้เลี้ยงเลี้ยงนอกตู้ได้เนาะ นี่ เศรษฐีพันล้านเศรษฐีพันล้านเศรษฐีพันล้านหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะพี่เศรษฐีพันล้าน อ่า ต้นนี้ อ่า เจ้าจักรพรรดิด่างครับพี่เจ้าจักรพรรดิหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นกันครับพี่เจ้าจักรพรรดิด่างสวยๆ นี่เจ้าจักรพรรดิ นี่ เป็นไม้ที่ต้องบอกว่ามีหลายหน้านะพี่ตอนโตนะมีทั้งด่างขาวด่างเหลืองทองด่างชมพูนะพี่เจ้าจักรพรรดิ นี่ไซส์นี้เอาไปอัพกระถางหกกระถางแปดได้เลยครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นกันครับถัดมาใบกลมตรงนี้เป็นวันศุกร์ครับพี่อยู่ในตับวันเนาะจันทร์ถึงอาทิตย์ นี่ต้นนี้คือวันศุกร์ครับพี่วันศุกร์วันศุกร์วันศุกร์นี่ใครที่ไม่ได้เกิดวันศุกร์ก็เอฟไปเลี้ยงได้นะครับพี่กระถางห้านิ้วครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นกันครับวันศุกร์ใบกลมกัดสีสวยครับ นี่โอ้ยต้นนี้สวยเลยนี่ดูด้วยไหม นี่ใบแข็งแรงครับใบแข็งแรงไม่ต้องค้ำไม้เลยนะพี่วันศุกร์ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทข้างกันนี่คือดาริกาครับ ดาริกา ดาริกาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นกันครับพี่เม็ดสีเข้มๆสวยๆกันเลย อ่าตรงนี้เป็น อ่าพันท้ายนรสิงห์ครับพันท้ายนรสิงห์เริ่มกัดสีมาแล้วเนาะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่ไม้เก่าได้เก็บพันท้ายนรสิงห์นะครับเป็นไม้แยกหน่อด้วยเด้อนี่ กัดสีมาแล้วสวยๆพันท้ายนรสิงห์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทด้านนี้เป็น คุณหญิงทองม้วนครับคุณหญิงทองม้วน กระถางห้านี่ไซส์สวยๆกระถางห้าเต็มฟอร์มหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่คุณหญิงทองม้วนคุณหญิงทองม้วน หน้าชมพูหวานมากอ่า ตรงนี้ ชมพูทวีปแฮะชมพูทวีป ชมพูทวีปชมพูทวีปครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่ป้ายสวยๆกันเลย กระถางห้านะครับ กระถางห้าฟอร์มสวยเลย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทชมพูทวีปนอกตู้ได้จ้านอกตู้ได้ตอนนี้ สวยๆเลยแข็งใบแข็งแรงครับ มงคลปฐมครับต้นนี้ มงคลปฐม นี่โอ้ใบแข็งมากแข็งปัก หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่หลอดใหม่ นี่ จุ่มเจาะออกมานี่ด่างออกมาเลยครับพี่ จุ่มเจาะภาษาบ้านใดเนาะจุ่มเจาะอ่ะจิ้มโผล่ออกมาแล้วนิดนึงด่างครับพี่รับประกันด่าง ถ้าไม่ด่างเดี๋ยวผมจะโอนเงินคืน <laughs> ไปเป็นจำนวนเลยนี่รับประกันให้เลยเพราะว่าเห็นแล้วเรียบร้อยเนาะด่างแน่นอนครับพี่หลอดใหม่ อ่ามงคลปฐมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ด้านนี้เป็นเพชรเจ็ดสี แลในตำนานตำนานครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบเช่นกันฟอร์มใหญ่เด้อนี่ดู โอ้ฟอร์มใหญ่เนี่ยไม่ดูขนาดถาดที่ใหญ่นะล่อไปครึ่งถาดแล้ววางอยู่ต้นเดียว <laughs> อ่ะเพชรเจ็ดสีใหญ่ๆครับพี่หนึ่งร้อย ห้าสิบบาทครับ ตรงนี้เป็นวิมานดินครับด้านบน นี่วิมานดินวิมานดินไม้ชอบแดดครับพี่เลี้ยงอัดแดดเดี๋ยวด่างชมพูมานี่เปิดด่างมาแล้วสวยๆนะ วิมานดิน หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้าสวยๆเลยฟอร์มนี้กระถางสี่ล้นมากอ่ะเท้าลำไพแบ่งไซส์ใหญ่เบิ่มๆแบบนี้ไปเลยกระถางห้า ล้นผมบอกเลยไซส์เนี้ยกระถางสิบแล้วพี่ใหญ่จัด <laughs> พี่ดูต้นอื่นนี่เล็กไปเลยเท้าลำไพหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ใหญ่มากใหญ่จัดใหญ่จริงอ่าตรงนี้เป็นรัตนสินครับ รัตนสินป้ายนี่ใบใหม่ ว้าว ใบใหม่ป้ายสวยๆป้ายแทบทั้งใบเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นกันครับรัตนสิน ตรงนี้ นี่พระนางวิสาขาครับพี่ตับพระพุทธเจ้าเนาะนี่ใบใหม่เปิดด่างเหลืองโอ้โห เด่นจัดสวยจริงหนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่พระนาง วิสาขาหรือเรียกชื่อเรียกย่อกันนางวิสาขานะพี่นี่ บอนด่างตับพระพุทธเจ้านะครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับด้านบนเป็นบอนกาบป้ายชื่อว่า อ่าศรีนครกาบป้ายแดงครับพี่ กาบป้ายแดงศรีนครหนึ่งร้อยห้าสิบเช่นกันครับ นี่ศรีนคร บอนกาบป้ายแดงนะครับผม อ่า เทพสายลุงต้นนี้ให้ไปพี่มีต้นเดียววางอยู่ตรงนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบ อ่าเทพสายลุงติดด่างชมพูนะครับติดด่างชมพูนี่แข้งด่างทุกแข้งเลย แข้งด่างทุกแข้ง นี่ต้นนี้ให้ร้อยห้าสิบครับพี่เทพสายลุง ถัดมาด้านนี้เป็น นาลีบูรพาครับพี่ใหญ่ๆเช่นกันกระถางห้าล้นจัด ต้องใช้คำว่าล้นจัดใหญ่จริงไม่ดูนี่สอดมือเข้าไปนี่ใบเบ้อเร่อเลย นาลีบูรพาหนึ่งร้อยห้าสิบครับใหญ่ๆ ใหญ่ๆป้ายชมพูสวยๆจ้ากระถางห้าล้นๆเลยไม้มีหัวแล้วนะครับเหลืออีกไม่นานหน่อมาได้ฟอร์มกอสวยๆกันเลยนาลีบูรพา ตรงนี้เป็น อสงไขยครับพี่อสงไขยอสงไขย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับกระถาง อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอ่อกระถางห้าผมดูผมตกใจนึกว่านึกว่าหน่อนึกว่าหน่อ น่าจะเป็นใบใบเบี้ยเขาหรือเปล่านะพี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่ะใบใบเบี้ยแล้วกันใบเบี้ยนึกว่าหน่อตกใจ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่อสงไขยอสงไขย นี่ถัดมานี้เป็นธาตุบางแก้วไซส์ใหญ่ กระถาง หกนิ้วครับพี่ ให้ไปเลยครับพี่ร้อยห้าสิบธาตุบางแก้วนี่หน้าม่วงนะหน้าม่วงหน้าม่วงหนึ่งร้อยห้าสิบใหญ่เบิ่มเบิ่มแบบนี้ไปเลยครับพี่ใหญ่เบิ่มเบิ่มเลยกระถางหกนิ้วธาตุบางแก้วนี่ผมให้ดูมุมไกลมุมไกล นี่ หน้าม่วงแล้วพี่หน้าออกม่วงกันเนาะไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ นี่ไม้มีหัวไม้โตแล้วครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบธาตุบางแก้วนะครับผมตรงนี้เป็นหลวงปู่สิทธิ์ครับ หลวงปู่สิทธิ์หลวงปู่สิทธิ์หนึ่งร้อยห้าสิบเช่นกันครับพี่ด่างๆเลยอ่า ฟากฝั่งนี้เป็น ริมขอบฟ้าครับพี่ริมขอบฟ้าไม้ ป้ายขาว พื้นใบเขียวป้ายขาวขอบใบเข้ามาแบบนี้เนาะนี่แบบนี้นี่กัดเม็ดสีสวยๆริมขอบฟ้า หนึ่งร้อยห้าสิบเช่นกันครับนี่ฟอร์มใหญ่ๆเลย เอาไปอัพกระถางวางสวยๆเลยครับพี่นอกตู้แข็งแรงครับพี่นี่ดูผมไม่ได้ค้ำเลยนะ นี่ ต้นใหญ่แข็งแรง มหาเทวีมาอยู่อะไรตรงนี้ต้นเดียวอ่ะแบ่งไปเลยแล้วกันครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบเป็นไม้ป้ายนะพี่มหาเทวีมหาเทวี ไม้ป้ายไม้ป้ายนี่พื้นใบเขียวป้าย อ่าชมพูอ่อนเนาะ นี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับมหาเทวีด้านนี้เป็นเล็บมังกร หนวดมังกรอะไรพี่ก็คือผ่ามาจากเล็บมังกรที่เป็นใบหอกเนาะแล้วก็ผ่าแผงมาเป็นใบไผ่แบบนี้ด่างๆชมพูแบบนี้ครับพี่เล็บมังกรเล็บมังกรหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับสวยๆเลยนี่เล็บมังกร นี่ใบไผ่ด่างนะครับ ตรงนี้เป็นพรหมพิมานพรหมพิมานไซส์กระถางห้าครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ป้ายลึกๆแจ่มๆสุดใจเมื่อก่อนผมซื้อไซส์นี้มาผ่านะพี่หมื่นสอง จริงช่วงแบบบอนแบบว่ากระแสแรงจัดนะไซส์เนี้ยเอามาตั้งแม่กว่าจะได้ผ่า ไม่ทันกินแล้วพี่ไปหมดแล้ว <laughs> ทุนยังไม่ได้คืนเลยมั้งเนี่ยอ่าผมปล่อยไซส์นี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่พรหมพิมานสวยๆเลย ตรงนี้อับสรสวรรค์เช่นกันครับกระถางห้าป้ายแจ่มๆหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่อับสรสวรรค์อับสรสวรรค์ นี่ฟอร์มฟอร์มสวยเลย ฟอร์มสวยป้ายแจ่มด้วย เมื่อก่อนกระถางละห้าพันพูดแล้วเจ็บปวดเอาไปร้อยห้าสิบครับพี่ ถัดมาด้านนี้เป็น อ่า นางรากสดนะพี่นางรากสด นางรากสด ป้ายแจ่มๆเขียวตัดแดงแบบนี้นะพี่เขียวตัดแดง ต้นสองต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อแบ่งไปที่ร้อยห้าสิบครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบเช่นกันนางรากสดนะพี่ไม้หน่อ ป้ายแจ่มๆแบบนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทกระถางห้านะครับตรงนี้เป็น เยี่ยมตะวันครับพี่เยี่ยมตะวันไม้ป้ายโหเข้มปัดเลยต้นนี้ อ่าพี่แบ่งร้อยห้าสิบ มีต้นเดียวตรงเนี้ย ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ <laughs> ไม่รู้ต้นอื่นมีหรือเปล่าแต่ตรงนี้มีต้นเดียวหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับแบ่งต้นนี้ให้เลยร้อยห้าสิบสวยๆเยี่ยมตะวันตรงนี้เป็น นางสุชาดา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับตับรามเกียรติ์นะพี่นางสุชาดาตับรามเกียรติ์หนึ่งร้อยห้าสิบกันเพชรชมพูมาแล้วจ้าสวยๆอันนี้บอนกาบอ่า พญานาคราชครับพี่พญานาคราชเลี้ยงสุดผมบอกเลย หน้ามาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีหงอนตรงกลางใบตรงนี้นะพี่ตรงกลางใบขึ้นมาเนาะมีหงอนเหมือนพญานาคเลยนะเขาเรื่องชื่อพญานาคราชเนาะถ้าเลี้ยงให้สุดนะพี่บอกเลยโตมาสวยมากนี่เดี๋ยวเริ่มกัดสีมาแล้วนี่เดี๋ยวจะหงอนจะมาตอนโตเต็มที่นะพี่ตอนแบบต้นใหญ่จริงๆ อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ตรงนี้เป็นลูกไม้ลูกไม้ผ่าครับพี่ลูกไม้ด่างผ่าเนาะ แบ่งร้อยห้าสิบครับพี่ด่างขาวอ่าใบใหม่มีด่างเหลืองมาด้วยต้นนี้ นี่ด่างเหลืองฮับครึ่งฮับครึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับลูกไม้ด่างผ่านะครับตรงนี้แบ่งให้เลยร้อยห้าสิบบาทสวยๆแบ่งกันไปเลี้ยงจ้าต้นนี้เป็น ลูกเจ้าวังครับพี่ลูกเจ้าวังลูกเจ้าวังลูกเจ้าวัง แม่เป็นไม้เมล็ดที่ผสมออกมาจากเจ้าวังนะพี่แล้วก็อันนี้ผ่ามาอีกทีเนาะเลยใช้คำว่าลูกเจ้าวังนะครับพี่เป็นไม้ นี่เปิดด่างแบบนี้นะพี่พื้นไม้เขียวแล้วก็เปิดด่างเปิดเปิดแบบนี้นะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับอ่าตรงนี้เป็นพรเจ้าสัว พรเจ้าสัวด่างทุกใบครับพี่เสถียรเสถียรเลยทุกใบนอกตู้ได้ไม้แข็งแรงครับพี่ทรงนี้แบบเลี้ยงนอกตู้สบายใครที่กลัวแบบว่าเอาไปแล้วด่างน้องจะยุบจะตายเนาะไม่ต้องกลัวครับพี่ถ้าหน้านี้บอกเลยเลี้ยงนอกตู้ชิวๆนี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่พรเจ้าสัวพรเจ้าสัว นี่ด่างๆทุกต้นเลยด่างทุกใบด้วยไม่มีหลุดเลยสักกระใบเดียวอ่า ตรงนี้เป็นเพชรเมืองนนท์ครับพี่เพชรเมืองนนท์ด่างจัดจ้านในย่านนี้ฮาร์ปครึ่งฮาร์ปครึ่งสวยๆเลย นี่ไซส์ใหญ่พี่ดูจากมือ ฟอร์มใหญ่ครับพี่ฟอร์มใหญ่เพชรเมืองนนท์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นกันครับ คลิปนี้จัดไปครับพี่ชอบต้นไหนจัดไปเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกต้นทั้งคลิปสามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์ให้ด้วยเป็นกำลังใจในเจอกันคลิปหน้านะครับผม ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะพี่เนาะที่สวนก็ฝนตกทุกวันเลยเดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับพี่ดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ